ว่างใดก็พหัส
มันถือมาสิบงวดแล้ว
แม่ตู้สี
ตู้สี
ที่อยู่เฮียนตู้อยู่ตู้สำลีนั่นน่ะ
ตู้สีเจสีเก้าน่ะ
อ๋อ
มันถือมาสิบงวดแล้วสิบกว่างวดแล้วเพิ่นบอกเพิ่นบอก
ถูก ปาด
อืม
ตาผัดเพิ่นซื้ออั่นกระเป๋าน้ำเจ้าตินะขวัญ
ซื้อกระเป๋าเออซื้อกระเป๋าน้องหอยเพิ่นอันถือเลขเพิ่นว่า
อ๋อ
อุ้ยน่าควรกระเป๋าเจ้า
อ๋อ
ใส่เงินถือเลขดีดีอันนั้นมาสุดหนามาขายแม่ในเด้อซั่น
บ่ บ่
ขอยกลับไปล่าสุดนี่ราคาถือๆหั่นร้อยเศร้านั่นขอยไปเอามาที่ไล่ๆเพิ่นก็เอาน้ำข่อยอีก
อ๋อ บ่ บ่
เอออันนี้ตู้
กระเป๋า
ถามเพิ่นเบิ่งนี่
โย
กระเป๋ามหาลาภ
อยู่ไกล นั่งอยู่หันพอดีเลย
อืม อืม
นั่ง
บ่เพิ่นได้มาแล้วแม่นบ่เลขเพิ่น
นั่งให้ตัวยูหันอาจารย์ปูเสี่ยวเพิ่นว่าเพิ่นซื้อไว้แล้ว
เนี่ย
อืม
ก็สิไปถามหยังซั่นได้ล่ะ
เอ้าถามเพิ่นสัมผัสเพิ่นตัว
ได้แล้วค่ะ
เพิ่นได้มาจากไส
เพิ่น
ได้แล้วค่ะ
ติ
เพิ่นมีสีเหล็กข้างหน้าอยู่
บ่
เออเพิ่นมีสีเหล็กข้างหน้าอยู่
เอาไปถามเพิ่นดูซั่น
เก็บแล้วตัวเดียวเพิ่นว่าน่ะ
เนาะ ดีค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงมาที่บ้าน ยายสำลีเนาะค่ะได้ยินข่าวว่าคนสีจากสีชมพูถูกเลขมาละสิบกว่างวดแม่นบ่ มากับนักขวัญ ไอ้นักขวัญพามา
เขาได้กระเป๋าหมานเด้ยาย
แต่พัดซื้อกระเป๋านำ
กระ กระเป๋าหมู่เจ้านั่นล่
นั่นเห็นว่าแล้วซื้อกระเป๋า
แต่พัดซื้อกระเป๋าอัน
ะ
กระเป๋าเจิม
โชคลาภ
เออ
เออ
โอ้ถูกเลขถูกมาจากงวดล่ะ
กระเป๋าเจิมเนาะ กระเป๋าเจิมเนาะ
ห่วยเป็นสิบพู้นล่ะหั้งมันใจบ่ใหญ่
เออมันใจบ่ใหญ่ก็ซื้อเถอะ
โอ้เอาละส่ำนั้นพอได้กินได้ทาน
ไอ้ก้อมมาถามถามว่า
โอ
อันระหว่างใดล่ะ
้
อั่นยายว่าซั้น เลาว่า อั่น อั่นเจ็ดอยู่หลัก อั่นหน่วยเด้อซั้นดอกว่ามันเลยสนใจ
อืมเจ้าได้ อ๋อ
ไอ้ก้อม
อืมเออที่ว่าเก็บ
บ่
เออ เลาว่า
เจ็ดหลักหน่วยติ
โอ้ย
หลักหน่วย
เออ
มาแล้วเรากวดนั่งแล้วนะ
หลักสิบ
หลักหน่วย
เอาสุเทียเจ้าได้
บ่
ได้มาจากไส
ฮะ
สู่งวดได้มาจากไส
ก็ได้นำนี่ล่ะ
มาได้แล้วนี่ล่ะ
ได้เขาเจ้าบอกมา
เออ
เออ
อ๋อ
อั่นแต่บ้านเลานั่นเลาอยู่โคราช แต่เลาไปเฮ็ดอันนี้
อ๋อ ได้มาเจ็ดหลักหน่วยติ
เออ นี่เออ เลาเว้ามื้อวาน
อ๋อ
อืม
ชื่อว่าจั่งใดอั่นคนที่ให้หลักเจ็ดน่ะ
โอ้ อั่น
คนที่ให้
อั่นปู่อภ อภโส
ปู่อภัสโส
อืม
อยู่โคราช
เออ จักมันยังอยู่อุดร
อ๋อ
ง่ายกับกู
บ่ปู่นี่
ฮะ
อ๋อ
เขาง่ายจังนี้
ถาม
อันกินข้าวปุ้น
บ่แม่นปู่นั่นบ่
ว่าแม่นอยู่อุดรล่ะสูข้อยว่า
น้ำอันอัน
บ่
เพิ่นมาหาอยู่นี่เพิ่น
กินข้าวปุ้นน้ำอัน
เพิ่นอยู่ในศีลในธรรมเดะนี่
ยายหลุย
เพิ่นสิบ่อันนั้นเดะนี่
อ๋อ ให้ตัวเดียวซื่อๆนี่บ่
เออ เพิ่นนั่นว่าท้ายนี่ อั่น จดจดจดว่าซั้น
อืม
มีอั่น อั่นเก้าว่าซั้นเลาว่า อั่นบนนี่เก้าเลาว่าแต่ท้ายมันนั่นเจ็ด
บนนี่เก้า
หาใส่เบิ่งดูเจ็ดนั่นเลาว่าจั่งซี้เดะ
ก็สิบ่เป็นเจ็ดเก้าบ่ซั่น
อย่าก็ บักลาซื้อสองเจ็ดเจ็ดสองเองดี
เก้าเจ็ดบ่ข้อยว่าจั่งซี้น่ะเนาะ
ก็ว่าบนมีเก้าท้ายมันเจ็ด
บัดนี้ยัง เป็นลอตเตอรี่
เพิ่น
เออ
ลอตเตอรี่มาให้
ก็สิเก้าเจ็ดแล้ว
เพิ่นซื้อ
ตู้เบิ่ง
เนาะ
หลายเพิ่นซื้อหลาย
เที่ยวก่อนนั่นล่างหั้น
แต่เจ็ดเจ็ดจักมันจะ
เลาเอาให้
ศูนย์เจ็ดเจ็ด
มีสี่ตัวเนาะมันมีแปดสามข้อยเลยไปกลับเอา
หนึ่งเจ็ดเจ็ด สองเจ็ดเจ็ดคือบ่เห็นบักหลานี่เด้ในตู้
ซุเที่
อ๋อ
ว่าเห็นบอกออกมาให้เฮาเบิ่ง
ยซุเที่ยบ่ได้กลับเดะห้าเก้าข้อยบ่ได้กลับเดะ
เพิ่นซื้อหลาย
บ่
ถือได้บักหลาถือ
เออ
โอ้ถูกคุงวด
ห้าเก้านั่น
เพิ่นมัก
อื
ยัง
ม
ห้าเก้าบ่ได้กลับ
ถือใจแห้งในตู้ว่า
สุเที่ยให้เที่ยละจักโต
สี่
ให้สี่
อืม
งวดนี้เด้
บ่เกินห้าตัว งวดนี้เพิ่นให้มีเก้าหกเก้าเจ็ด อิหยังน้อ
เก้าหกเก้าเจ็ด
เออ เลาให้
เก้าหกเก้าเจ็ด เก้าหยังอีก มีสี่ตัว
มีสามสี่ตัวแล้วบ่ให้หลายดอกปู่นี่
อ๋อ เหรอสี่ตัว
เด็กล่างได้น้ำเหล้าหั่นล่ะ
ปู่ใดอยู่ไสนอ
ปู่อาภาโสว่าซั่น
บ่
ของ
อ๋อฝันดีบ่ยายงวดนี้
อืมนั่น
ห้วยว่ามันฝันดีละอาดเอ้ย
ฝันดีบ่ เอา
ฝันดี
ถึกละละ
ถึกแล้วมันบ่
เลขอืมถึกแล้ว
ถึกแล้วเลขเข้า
ถึกละเลขเฮาถึกแล้วถึกแล้ว
อัน ได้ก็สิได้ไอ้กล้องได้
สองเจ็ดเจ็ด
นะ
หลายๆ
อืม
เพิ่นผู้หานี่หอบเอาเบิด
สองเจ็ดเจ็ด กับสี่เจ็ดเนาะ
เออเพิ่นเรียนอยู่ไสเพิ่น
อืมสี่
อ๋อ
ซื้อหมด
เออซื้อเบิดแต่กล้อง
ฝันดีมันบ่
อัน
แหม
เฮ็ดเจ็ดเพิ่นซื้อหมด
มือขึ้นนี่ไป
บ่ยาย
มัก
นอน
บ่ยาย
นอนอยู่ที่แจ้งว่าน
รักใดยาย เจ็ดรักใด
อืม
ตอนนี้เห็นกล่องอิหยังเป็นกล่องกระดาษ
หลักหน่วยหลักหน่วยว่าซั่น เขาบอกว่าหลัก
อืม
เหี่ยงข้างข่อยอ้าว
หน่วยเด้อว่าซั่น
บ่ได้เอากล่องหยังมาให้กูจาน
บ่
เราเราเรา
เป็นกล่อง
อืม
เราซื้อแล้วบ่ได้
ไปรษณีย์
โอ้ฝันว่า
จักกล่องอิหยังอยู่ในหันนอบาดนี้
อืมแล้วซื้อเน้นเน้นตัวเดียวแล้วว่า
ฝันว่าเขาเอากล้องมาให้
กล่องกระดาษแต่ว่าเป็นกล่องสี่เหลี่ยม
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แล้วมานั่งคุยอยู่นี่
บาดนี้สแตมป์ไป
ฝัน
ล่ะ
รษณีย์
ว่าเขาเอามาให้
อ่ะเพราะว่ามันหยังสิ
อ๋อ
เก้าคันว่า
อ๋อ
อิหยังน้อเอามาให้ผู้ขาคือบ่เอิ้นเนาะคือเอา
เก้าเก้า บนเก้านี่
แล้วเลขเฮาสิ
เขามาได้
ข้อยก็ว่ามันแม่นเก้า
ถูก
ว่านะ
เจ็ดข้อยก็ว่า
อ๋อ
เนาะ
ก็ซื้อโลดสองเจ็ดเจ็ด
แต่ว่าเก้าเจ็ดนี่ก็เป็นแล้ว
กับสี่เจ็ดนี่
สอง
แน่
ล่ะเลข
สองเจ็ดเจ็ดกับสี่เจ็ดเด้
สองสี่เจ็ดกับเจ็ดสี่
ซื้อบ่ได้ดอก
แต่ว่าสี่เก้านี่มาเด้อสี่เก้าก็มี
อ๋อ อืมสี่เก้าก็มี
มีสี่เก้าพร้อมเด้อ
สี่เก้า
แต่ว่าจักมันสิออกไปทางใดเฮาเนาะเฮาก็บ่ฮู้ของบ่มีฮาก
อืมอืม อืมแม่น
จัก
อัน
แม่น
มันสิออกไปไสล่ะค่ะ
บ่ไปที่เดียว
ไปไส
ไป
หาเลข
อ่า
หม้องใดก็บ่ถูกสิให้ไปเอาหม้องใดล่ะ
บ่เมียอ้วนเด้เนี่ยอ้วนอ้วนอยู่เด้
<laughs> สิไปเอาหม้องใด
อ้วนเนาะอ้วนก็
ว่าไปแล้วสิถูก
เออแล้วอ้วนกว่า
ลูกสาว
เนาะ
ลูกสาว
ทางเฮาก็สิถูก
กินข้าวนวดกัน
เออ
กินข้าวกิน
ว่า
กิน
ตะ
ก็บ่
โลด
ละตะ
อิ่ม
ตะพัดลาออกโรงบาล
เจ้าของมีแห้ง
อืม
มาแล้วอ้วนเนาะ
กิน
อืมกินข้าวแซ่บ
อืม ขาว
อ้วน
ข้าวแซ่บข้าวนัวเด็กก็เจ็ด
ก็ก็สิว่าข้อยฝันดีเด้
เจ็ดหน่วยตัวเดียว
เออหลักหน่วยวาง
ก็ หาตัวใส่เอาเก้าใส่นั่นแหล้ว
หาตัวใส่เจ้าเสืออหยังใส่สุกกะว่า
เอาเก้าใส่ก็ใส่ตัวเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
อืม เก้าใส่สี่ใส่
เจ้
สี่เจ็ด
สี่ใส่เก้าใส่
สี่เก้า
อยากคือว่าเพิ่นมาขะเมา
อุ้ยมาข้าวเมาบ่
อ้อ
มันขะเมาเราบ่สุกจักเที่ย
มันบ่ทัน อ๋อมันสุกยากเด้อถ้าเจ็ดนี่เป็นบนติ
เออล่างนี่หกแหม
ล่างหกบ่
หกสี่แหม
อ้าวล่างหก
ข้อยว่า
หกห้าซะละสั่นหกสี่หกห้านั่นน่ะ
เออ นี่ล่ะเนาะข้อยว่า
เนาะ
บ่หาไปซื้อทางใดล่ะบ้านเฮา
บ่มีแม่นบ่
บ่หาบ้านเฮามีก็ไปซื้อเลข
อ้าว เลขดังมาจากไส
ว้าหาเว้า
เลขท้ายปู่วัดป่าเท่านั้นแหล้วท้ายกฐินเพิ่น
เลขดัง
แปดหกห้าน่ะ
เออ
บ่
ผู้วัดป่าเพิ่นให้ของเพิ่น
แปดหกห้า
แน่
นั่นน่ะมันอันนั้น
หางกฐิน
ของของปู่
แปด
เออ
มันห้าหกแปด
หกห้า อืม
โอ้แปดหกห้า
แปดหกห้า
แปดหกห้า
อืมคนเลยซื้อไว้เนาะข้อยบ่ทันได้ซื้อมา
มันได้หลายปานใดวัดป่าเพิ่น
ได้สองแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบห้าบาท
พุ่น
อืมได้หลายอยู่เดะ
อืม
เขาเจ้าได้หลาย
เนาะ อ้า
แม่น
สาวเลย
อืม
มันจะเป็นบุญเป็นกุศลให้ผู้ขาเอ้ย
หางกฐินเพิ่น
อืม
เที่ยมันออกเนาะมื้อนี้ไปอั่นเมื่อกี้ไปวัด
ล่าง ล่างหกว่าสิเว้ย
วัดโคกหินแผงมาว่าหั่น
ก็กลับมา
คนหลายหลาย
ลงท้าย
กฐิน
สส
เดียวกัน
เพิ่นบ่
เออ
สส ก็มา
เออ
เออ
สสอันอัน
บ่ว่า
วิรัตเดินเพิ่นก็จักไผมาแต่ว่าสสจิรมิตรเห็นอยู่ เพิ่นบ่ทันได้เฒ่าเนาะสสจิรมิตรยังอ้วนแต่
อืม
ลงท้ายอันเดียวกันกับวัดป่าของเพื่อนบอก
กี้เพิ่นจ่อยๆอันบ่ เก้าเก้าแสน
ที่มันที่มันอัน
หกหมื่น หนึ่งพันสี่ร้อยสิบบาท
อืม อืม
อืม ยังอีกสามหมื่นกว่าก็สิถึงล้าน
อืม อื
โอ
อ่า
้
มป๊า
สี่ร้อยสิบบาท
ปาดเพิ่นคือห
ดเนาะ
อืม
มานจ้ะปะเนาะ
โอ้ยมีแต่คนมาแต่
เพิ่นก็ได้
บ่บ่แล้ว
กรุงเทพเนาะ
โอ
ไทยส้ว่างออกมาเนาะ
ขา ขาเพิ่นหลาย
อืมแมนแมน
สว่างออกมาจักปู่หยังอยู่นั่นน่ะ
บ่
อืม
ปู่อิหยัง
อยู่
บ่รู้จักคือกันเด้ปู่อยู่วัดโคกหินแผงแหม
โอ๊ยบ่รู้จักชื่อเพิ่นแม่
ก็บ่รู้จัก
เนาะ
เฒ่าเลี้ยงพุ่นล่ะจั่งสิรู้จัก
อืม
เราบ่รู้
ปู่อันวัดใหม่หั่นบ่
เออผู้วัดใหม่
แม่นวัดโคกหินแผงโอ้ยคนหลายแน่น
คนหลาย
ติ
คนรถจอดตั้งแต่ทางเข้าพี่น่ะ
ลูกศิษย์เพิ่นหลายลูกศิษย์เพิ่นหลาย
เข้าไปรถโอ้ยเป็นหลายร้อยคัน
กฐินปีนี้ติ
โอ้เพิ่นอัน
บางทีเพิ่นไปมาก
อืม
อันนั้นล่ะติ
เพิ่นไป
แม่นไปมาเดียวนี่
วัด
โอ้เพิ่น
ป่า วัดหนอง
มาแล้วก็มา
เจริญน่ะแม่นบ่ล่ะ
สูงเพิ่นเลยได้ไป
แม่น
โอ
พู้น้พู้นเห็นแผงพู้นเทิงๆเลยอ่างไปพู้น
อืม เออนั่นล่ะ
ซ้ายมือไป
วัดตั้งใหม่
วัดเอี้ยเลี้ยงขวามือก็
ข้อยเห็นอั่น
เออ
เลาไปอั่นวัดอิหยังขึ้นภูนั่นแหมโอ๊ยแต่มันข้อยเมื่อยว่าซั้นนี่ข้อยเบิ่งว่าข้อยเบิ่งอั่น
ไปนั่นน่ะ เออ ปู่อั่นปู่สามแปดแปด
เลาอั่นไลฟ์มานะข้อยเบิ่งโอ๊ยเมื่อยว่าซั้นคน
เออ ปู่สามแปดแปดงวดนั้นถูก
ซุมขึ้นก็ได้
ถูกเก้าแปดแปดเก้าเนาะ
ไปหาเนาะมันก็อยากได้เนาะ
อืม งวดนี้จักสิไปหาไส
บ่บ่ไปจ้อยจะไปบ่
หม้องใดก็บ่ถูก
ติ
บ่บ่ได้บ่ทันไปงวดนี้
มันออกพรรษามันบ่ถูกบ่หนิ
มีแต่เพิ่นโทรมาบอกนั่นล่ะโทรมาบอกแม่น
บ่
โทรมาบอกเก้าเจ็ดเด้อลูกเลขปู่สามหก
เออ แน่
ลานเคยก็เฮ็ด
สี่ อืม
อยู่เฮ็ดคืออันแม่ป้าเพิ่นเอิ้น
เออ
ตามในช่องดอลล่าชาแนล
เฮ็ด ของอันนั้นเออ
เพิ่นกำลังฝึกหัด
ของ
กำลัง
เพิ่นกำลังฝึก
เออ
หัดเฮ็ดติ
เออ
เพิ่นถ่ายอยู่กรุงเทพพุ่นล่ะ
มานี่เพิ่นพาลูกเพิ่นพาลูกพาเมียไปเอาเลขตัว
ติดตามในค่ะท่านผู้ชมที่เจ๊แดงแชร์ลงไป
ติ
อืมเบิ่งหยังอยู่ช่องของเพิ่นเพิ่นอันสู้ขึ้น
เออ ลูกหลาน เออยังบ่ทันมีคนติดตามหลายดอกบ่ทันพอร้อยอยู่
สองสี่หรือสี่สองนี่
เออ
ฝากติดตามนำในดอลล่าชาแนล
ล่ะ
เออ
เออของลูกหลาน
สองสี่หรือสี่สองนี่ล่ะ
อืม สองสี่บ่เออเลขกัน
อันเมีย เมียเพิ่นอันไปเสี่ยงอันนั้นได้
เสียงเซียมซีโอ้ยนางเคียเพิ่น
เออเพิ่นขึ้นหน้าจอให้
หมานเด้นางเคียถูกตลอด
เบิ่งหยัง
เจ้าคนมีท้องหมานเด้อ
งวดก่อนก็ถือ
ประมาณ
งวดก่อนแก
สี่
คนท้อง
ก็ถือไปเสี่ยงนี่ล่ะว่าซั่น
สอง
ท้องท้องแก่ไป
อืม
ก็
สิบ่สามสี่เดือนบ่
โอ๊ยสามสี่เดือนบ่ หมานอยู่
อืม
จะให้จะให้แก่ไปก็หั้น
อืม
ส่ำนี่
เอาเพิ่นเป็นคนโศกทางด้านนี้เด้ล่ะ
กำลังหาว อืม
มาเที่ยวก่อนก็ถูกอืม
กำลังหาวส่ำน่ะสามสี่เดือนน่ะเด็กน้อย
แม่นอยู่
บางนึงได้หาหนึ่งว่าซั่น
เอ้
อืม
ยเนาะ
ถูกเลขดีนางเคียน่ะ
อืม
อืม
งวดนี้ไปเสี่ยงเซียมซีได้สี่สอง อ่าท่านผู้ชม
เพิ่นเห็นเพิ่นเอาขึ้นหน้าจอให้เบิ่งอยู่
เป็นแนวทาง
จ้ะ
เออนี่มือก้อนทั้งมือนึงแหละเพิ่นไปเอา
เพิ่นสิไปออกเดือนใด
เพิ่นไป
เป็นแนวทางใน
เดี๋ยวนี้
ว่าสิบ่
การเสี่ยงซื้อ
บ่สิบ่ปีใหม่
ท้ายเจ็ดตัวเดียว หาตัวใส่เก้านี่ละใส่
เออท้ายเจ็ดว่าซั่นก็เพิ่นนั่นว่าซั่นเด้บางหนึ่งหั่น
เก้านี่ละใส่เอาเก้าใส่เก้ามา
นั่น
โอ้
อืม
เจ้าว่า
ของอีตากล้องมีแต่เจ็ดเจ็ด
ท้ายเจ็ด
อืมมีแต่
อย่างเดียว
มันเป็นบนหรือล่างล่ะ
เจ็ด
เป็นบนหรือล่างเจ็ด
บนบน
บนมันบ่
เพิ่นบอกบน
โอ
ล่างนี่หกหก
้
ลอตเตอรี่แม่
หยังเก้าหยังใส่จะได้หยังมานั่น
สิบเก้าใบมีแต่เจ็ดเจ็ด
โอ้ข้างล่างหกค่ะท่านผู้ชม
เออ เออ
บนเจ็ดเนาะ
เออ
หาตัวใส่เอาบัดนี้
เออ
มาตัวใดล่ะเด้อเสี่ยงดวง
เจ้าตัวเคยไปเคยนั่นเจ้าก็เสี่ยง
เบิด ห่วยบ่ถูกบ่ถูกว่าหันท่อเบิดไปหลายไปเอาหม้องใดหม้องใดก็บ่ถูก
มันก็มีได้มีบ่ได้แหละแม่ก็ถูก
มัน งวดวังหนึ่งบ่ถูกหลายคนเด้ค่ะเนาะ
หกอัน หกอันมันมีหกแปดกับหก
งวดวังหันบ่ถูก
ของมามีหักจักมันจะออกตัวใดล่
ห้า สองตัว
แม่นแม่นอืม
ะ
หกว่าซั่นล่างนั่นหกโจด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 แล้วสิว่าโลดดอก
อืม อืม อืมอืมอืม
แล้วสิบอกเรา
มานมานค่ะท่านผู้ชมอืม